โพสต์ล่าสุด ป๊อก สามีมากกี้ เรียกได้ว่าข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมาก ให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของนางเอกสาวคนดังมากกี้ราศีบาเลนซิก้า จิราธิวัฒน์ เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ จากกรณีที่แจ๊กกะรีน แอทแจ๊กกะรีนสี่สอง ออกมาเผยว่า สามีดาราดังดีกรีนางเอก แอบเมียไปคั่วสาวน้อยผู้เพียบพร้อม หลงรักแบบหัวปักหัวปั๊ม ส่งคนขับรถไปตามรับส่ง คำใบ้คือสามีของดาราคนนี้ดังมาก หล่อมาก พูดชื่อปั๊บ รู้เลยทันที ส่วนบ้านเล็กสวยปิ๊ง แต่บอกไม่ได้ว่าอยู่ในนอกวงการ และข้อมูลที่ได้รับมาบอกว่ามีการพาขึ้นคอนโดด้วย และยังเน้นย้ำเรื่องเอียงซ้าย จากคำใบ้ทั้งหมด โซเชียลก็แห่โยงไปที่หนุ่มป๊อกภัสกร สามีมากกี้ราศี เนื่องจากมีผลงานเพลงดังก้มต่ำ เนื้อเพลงติดปากท่อนที่ว่า โยกซ้าย โยกขวา แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครอยากจะเชื่อกระแสข่าวลือดังกล่าว เพราะฝ่ายชายรักครอบครัวมากๆ และล่าสุดหลังโซเชียลบุกไปถามทางด้านของแจ๊กกะรีน แจ๊กกะรีนสี่สอง ก็รีบออกมาเคลียร์ทันทีว่าไม่ใช่คู่ของป๊อกและมากกี้แน่นอน พร้อมบอกว่าเคลียร์ด่วนข่าวลือ แฮชแท็ก เอียง สายสามีนางเอก ไม่ใช่ แฮชแท็ก ป๊อกมากกี้เด้อค่ะ และเมื่อไปส่อง ไอ จี ของทางด้านป๊อกภัสกร จิราธิวัฒน์ ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆถึงข่าวลือดังกล่าว แต่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์เพลงใหม่ระบุว่า ซิงเกิลใหม่โง่จริงๆ So Dumb ป๊อก Mindset High End Paper Plant รอดู เอ็ม วี และฟังเพลงพร้อมๆกัน วันที่ สาม สอง ยี่สิบสาม นี้ที่ช่อง Mindset Mob และทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง